การทำใบขับขี่เป็นหน้าที่ของผู้ขับรถทุกคนที่ต้องทำ แต่หลายคนนั้นไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรดี หยิบเอกสารผิดถูกไปหมด ยิ่งเป็นการสอบใบขับขี่ครั้งแรกด้วยแล้ว หลายคนถึงกับประหม่ากันเลยทีเดียวครับ รายการรถใหม่ไฟกระพริบวันนี้ จะมาแนะนำวิธีการเตรียมตัว และเตรียมเอกสารการติดต่อ เพื่อช่วยให้การทำใบขับขี่เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นสำหรับทุกคนครับ ขั้นตอนจะเป็นอย่างไร และจะมีเอกสารอะไรบ้าง เรามาชมกันเลยครับ เริ่มแรกเลยครับ เราจะมาทำความเข้าใจถึงคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์สอบใบขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์กันก่อนนะครับ สำหรับใบขับขี่รถยนต์ ผู้สอบใบขับขี่จะต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปครับ ส่วนใบขับขี่รถจักรยานยนต์ ผู้สอบใบขับขี่จะต้องมีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป แต่จะได้ใบขับขี่จักรยานยนต์ที่ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ ซีซี นะครับ และเมื่ออายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ถึงจะได้ใบขับขี่จักรยานยนต์ปกติ และผู้สอบใบขับขี่ทั้งสองประเภทนั้น จะต้องไม่เป็นผู้พิการทางสายตาหรือตาบอดครับ รวมถึงไม่มีอาการตาบอดสีด้วยนะครับ สำหรับผู้พิการประเภทอื่น ถ้าต้องการทำใบขับขี่ ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่กรมขนส่งทางบก เพื่อขอรับคำปรึกษาได้ครับ ซึ่งเอกสารที่จะใช้ในการยื่นขอสอบใบขับขี่นั้น ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ หรือรถจักรยานยนต์ เราจะใช้เอกสารแบบเดียวกันครับ นั่นก็คือ บัตรประชาชนตัวจริง สำเนาบัตรประชาชน ใบรับรองแพทย์ ซึ่งจะต้องมีอายุไม่เกินหนึ่งเดือน นับจากวันที่ยื่นขอใบขับขี่ครับ ใบรับรองการอบรม ในกรณีที่ไปอบรมจากสถานที่ที่กรมขนส่งรับรอง ซึ่งตอนนี้สามารถเช็ครายชื่อสถานที่อบรมได้จากเว็บของกรมขนส่งโดยตรงเลยครับ โดยขั้นตอนการขอใบรับรองนั้นจะใช้ระยะเวลาทั้งหมด ห้า ชั่วโมง และหากท่านใดไม่มีเอกสารการอบรม สามารถจองคิวอบรมโดยตรงกับกรมขนส่งทางบก ทางโทรศัพท์ผ่านหมายเลข ศูนย์สอง สองเจ็ดหนึ่ง แปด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  หรือโทร หนึ่งห้าแปดสี่ และจองคิวผ่านระบบออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์กรมขนส่งได้เลยครับ โดยบัตรใบแรกนั้นจะมีอายุเพียงแค่ หนึ่ง ปีเท่านั้นครับ ซึ่งอัตราค่าธรรมเนียมสำหรับใบขับขี่ครั้งแรกนั้น รถยนต์จะอยู่ที่ราคา สามร้อยห้า บาท รถจักรยานยนต์ราคา สองร้อยห้า บาทครับ ส่วนการต่ออายุใบขับขี่ไม่จำเป็นต้องใช้สำเนาบัตรประชาชนแล้วครับ แค่ให้เตรียมบัตรประชาชนตัวจริง และใบขับขี่ใบเดิมก็พอ แล้วก็ต้องมีใบรับรองแพทย์ด้วย แต่ว่าจะมีข้อแตกต่างกันเล็กน้อยครับ นั่นก็คือ การต่ออายุใบขับขี่ใบที่สอง หลังจากที่ใบแรกหมดอายุแล้ว จะได้อายุใบขับขี่ใหม่เป็น ห้า ปีครับ และสามารถที่จะขอต่อใบขับขี่ล่วงหน้าได้ สอง เดือน ก่อนที่ใบแรกจะหมดอายุ และในการต่ออายุใบขับขี่ตั้งแต่ใบที่สามเป็นต้นไป ก็จะได้ใบขับขี่อายุ ห้า ปีเช่นกันครับ แต่คราวนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ใบรับรองแพทย์แล้ว และสามารถขอต่อใบขับขี่ล่วงหน้าได้ถึง สาม เดือนครับ ก่อนที่ใบเดิมจะหมดอายุ ซึ่งอัตราค่าธรรมเนียมสำหรับต่ออายุใบขับขี่ รถยนต์จะอยู่ที่ราคา หกร้อยห้า บาท รถจักรยานยนต์จะอยู่ที่ราคา สามร้อยห้าสิบห้า บาทครับ สำหรับสถานที่สอบใบขับขี่นั้นจะมีที่ไหนบ้าง สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานคร และที่สำนักงานขนส่งจังหวัดครับ หรือสอบถามได้ที่เบอร์ หนึ่งห้าแปดสี่ สะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหน ลองเลือกกันดูนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลเตรียมตัวในการสอบใบขับขี่ทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ สำหรับครั้งหน้าเราจะมาพูดถึงรายละเอียดในการสอบใบขับขี่แต่ละประเภทกันครับ ว่ามีขั้นตอนอย่างไร มีท่าสอบแบบไหนกันบ้าง อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ สามารถเข้าไปอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับรถได้แบบเต็มๆ และที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้เลยครับ คราวหน้าเราจะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาฝากกัน รอติดตามชมกันได้ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ